นึกว่ายัง ไม่ยังเบี้ยกูมาอยู่วัดเฉย จริง ใช่ไม่ทำงานมั้งอะล่ะ ทำไมไร
ก็งานมีตั้งเยอะแยะ เปิดร้านค้าก็ได้
เปิดแล้วร้านค้า รบกับเมียเจ้าได้เจียงกัน ใช่ กูเปิดร้านค้าขายของ ขายไหร ขายนมเด็กมั่ง ขายแพมเพิร์สมั่ง นมเด็กทารกมั่ง เด็กแรกเกิด เด็กปีเหลือก็ขาย ขายนมผง เออ ป๋อง 200 เหลือ เหตุไรได้รบกับเมีย ขัดกันเนี่ย เราขายนมเด็ก เห็นไหม เมียไปซื้อยาคุมมาขายหน้าร้านแผงหนึ่ง 20 บาท กินยาคุมมันไม่แล้วก็ไม่ได้เกิด นมผงกู 15 ป๋องตั้งเปรตอยู่ไม่ตี รบเรียบร้อยเลย เรามันสมควรที่จะมีเบี้ยฝากไว้มั่ง ไอ้หมองละ เออ ฝากเบี้ยไว้ เออ พอตอนนี้ก็มีการฝากเงิน แล้วก็มีการฝากแบบออมทรัพย์ แล้วมีการชิงสร้อยคอ การชิงสร้อยคอไม่ปักฝาก ป้าตอกคนนี้ ไม่ใช่ชิงพันนั้น ชิงโชคนี่ ของโชคกับกูชิง ใช่ของเคยนี่ แต่ใจไอ้กูเห็นดูนี่ยก ก็ชิงโชคนี่คือลุ้นโชครางวัล มันจะไปชิงตอกสร้อยก็ เพราะนั้นตอนนี้เราก็นายพูนและนายบองหลา ชีวิตคนเรามันไม่แน่ ใช่ไหมลูก ถูกไหมลูกน้ำข้น
ถูกแล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ คนเรามันไม่แน่หรอก
ทำประกันไว้มั่งดีลูกเอ้ย ชีวิตเรานี่
ทำประกันเหรอคะ
เออ นี่พ่อทำไว้แล้วประกัน นี่ถ้ากูตายลงวันไหน นี่รับรองได้ว่า ยอดเงินหรือเบี้ยประกันไม่ต่ำแต่ 700,000 ตอนนี้ตั้ง 700,000 ดู นั่นแหละ แต่ว่าฉันยกให้ก้อยอะ เบี้ยประกันนี้ถ้าถึงตายลง ครับ คือหมายความว่าแต่เบี้ยนี้ถ้าพอฉันตายปั๊บ ฉันทำพินัยกรรมไว้ ว่าจะยกให้คนแรกก็คืออีน้ำข้น
ขอบคุณยี่หลวงพ่อ
เออ ลูกศิษย์ฉันทั้งเพนะ คนที่สองก็นายพูน คนที่สามก็นายบองหลา ตายวันไหนปั๊บก็หมายความว่าได้เลย 700,000 พูน มือปืนอยู่ประนี้ยังมั่งไหม เดี๋ยวใจก่อนนะ ไม่รู้แต่อาจารย์ตายได้ 700,000 กว่าป้าเราลงทุน เอาเบี้ยเนี่ยไปทำทุนต่อไปนะ คนกี่บาทนะ สามคน 700,000 600,000 ถ้าปันก็ 200,000 200,000 สามคน 600,000 ถึงเหลือแสน เหลือแสนนั้นหมายความว่ากู 30,000 มึง 30,000 น้องน้ำข้น 30,000 เหลือ 10,000 เลย หมื่นนั้นกูเอา กูแล้วจำ กูเอาหมื่นนั้นกัน ไม่เอา กูเอาหมื่นนั้น กูไม่ให้ กูไม่ให้ กูก็กูเอา ว่ากูไม่ตายที ใส่เต็มประมากูตายก็ละ 700,000 ดู ป้าจริงนะ กับอาจารย์นี่เราไม่ทำ ถึงได้เบี้ยก็เราไม่ทำ จริงไหมน้องน้ำข้น
ค่ะ
อ๋อ ชีวิตคนนุ้ยนะยาวหรือสั้นประกันไม่ได้ แต่ถ้าตายเหลือความดี หน้าหนูหน้าไม่มีหมอง